สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูกันสำหรับงานหม้อน้ำใบใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปอีกใหญ่อีก ใหญ่ไปอีก นะฮะความสูงเกือบเท่าผมเลยนะผมสูงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับ ตัวหม้อน้ำลูกนี้ครับวัดสุดนะฮะก็ห้าหกสิบนิ้วนะครับจากข้างล่างเนี่ยครับข้างล่างนี่ฝาดำนี่ฮะจนถึงข้างบนนู้นนะฮะ แล้วความกว้างก็ใกล้เคียงกันนะฮะ เนี่ยตามรูปนี้ครับซึ่งเดิมๆของมันนะครับมันมาเป็นฝาที่มันถูกหนีบมาแบบนี้ แล้วก็ปัญหาที่พบเจอบ่อยๆก็คือมันแตกรั่วซึมตามเนี่ยขอบนี้นะครับแต่ว่าลูกใบนี้นะครับของลูกค้ามาที่มีปัญหาก็คือ มันเสื่อมสภาพแล้วด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยแตกบวมมานี่เลยยาวตลอดแนวเนี่ยครับ เราก็เลยทำการ เปลี่ยนใบใหม่ไปให้นะครับโดยการที่ผลิตรังผึ้งใหม่ แล้วก็หัวก้นเนี่ยครับเราเปลี่ยนจากที่เป็นฝาพลาสติกแบบนี้นะครับทำเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เชื่อมติดไปเลยนะครับ ครับใบใหม่นะฮะที่ออกมาแล้วนะครับถ้าวางคู่กันเมื่อเรามันจับวางคู่กันนะฮะ เหมือนกันอย่างกับแกะครับ อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับเราก็ทำฝาขึ้นมานะครับเป็นฝาอลูมิเนียมนะครับแล้วเราก็ทำการเชื่อม อาร์กอนทั้งหมดเลยนะครับหูต่างๆนะฮะที่มีเนี่ยครับเหมือนกัน เห็นไหมไม่เห็นไม่เห็น เนี่ยหูปุ๊บอย่างเงี้ยคู่นี้นะครับ เหมือนกันนะพวกขนาดท่อต่างๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วออกมาหน้าตาก็ประมาณนี้ความสูงนะครับผมเทียบให้ดูนะครับก็เนี่ยครับเท่ากับคนคนหนึ่งนะยืนอันนี้คือชายไทยนะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับใบนี้ก็ประมาณเกือบๆนะหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะฮะ ก็ท่านใดนะครับมี สินค้าครับที่ต้องการแก้ปัญหาเรื่อง การรั่วซึมแตกรั่วต้องการทำใบใหม่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สอง เก้า เก้า ห้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมหม้อน้ำเปลี่ยนรังผึ้งหม้อน้ำครับหรือผลิตหม้อน้ำใหม่ทั้งใบนะครับก็ลองโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับหรือ LINE ID นะครับ cps ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด สอง หก สี่ หก นะครับ เราพบกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ